สวัสดีครับต้อม ฟิชออนนะครับผมเดี๋ยววันนี้มีงาน งานที่รอคอยมา ร่วมเดือนนะครับผมเป็นงานตัวอย่างนะครับผมวันนี้ มีหน้าไม้เข้าสี่กระบอกนะครับผม ต้องบอกก่อนว่าทำไมถึงงานไม้เข้าเพราะว่าตอนนี้ผมออกมาเป็นฟรีแลนซ์แล้วนะครับผมฟรีแลนซ์ก็คือ จำจำหน่ายหน้าไม้ให้กับช่างหลายๆช่างที่เขามีฝีมือนะครับผมแล้วก็ดีลงานกันแล้วก็ สั่งสเปคงานไปให้เขาทำมาให้แล้วเราก็เป็นคนขายนะครับผมเพราะว่าถ้าผมทำงานช่างผมก็จะไม่มีเวลาถ่ายคลิปนะครับผมถ้าผมออกไปถ่ายคลิปก็จะไม่มีเวลาช่างเพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกสักอย่างคือผมชอบออกมาทำคลิปมากกว่านะครับผมออกมาทำคลิปยิงปลาแล้วก็ส่วนงานหน้าไม้ก็รับสั่งนะครับผมสั่งสเปคแล้วก็ทำให้ลูกค้าเดี๋ยววันนี้ดูก่อนนะครับผมตัวนี้จะเป็นงานกระโจมสั้นนะครับผมรางเหลี่ยมอลูนะครับผมตัวนี้รางแข็งแรงนะครับผมเดี๋ยวดูรางนี่ ตัวนี้รางโตสิบเก้ามิลนะฮะ ใส่กระปีกตัวใหม่นี่ที่ออกแบบให้ปีก roller ยางเสริมได้นะครับผมเคยรีวิวไปแล้วตัวนี้เป็น roller ลูกปืนนะครับผม มีลูกปืนบนล่างนะครับผมแล้วก็มีบูชยันกลางนะครับผม สำหรับอ่าใครที่ไม่อยากใส่ยางเสริมก็ขยับ roller มาใส่รูนี้ก็จะเป็น roller เดี่ยวแล้วก็ที่เหน็บท่อตัวใหม่นะครับผมนี่
ต้องต้องกลับด้าน
ต้องกลับหัว <laughs> แอดบอกต้องกลับหัว <laughs> เพราะว่าเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวต้นแบบไงฮะเดี๋ยวจะได้แก้อยู่นะฮะตามที่แจ้งไปตัวนี้ก็ถือเป็น limited แล้วกันฮะ
Limited รุ่นแรก
มีแค่ยี่สิบตัวเนาะ
ยี่สิบสองตัวค่ะ
เอ่อยี่สิบสองตัวประมาณยี่สิบ ยี่สิบสองตัวนี่แหละฮะผมก็หลังจากนี้ก็จะแก้แบบไปไอ้พวกนี้ก็จะเป็น limited ไม่ไม่มีอีกแล้วนะครับผม อ่าเกี่ยวกับการใช้งานไม่มีผลอะไรนะครับผมที่ผมแจ้งไปว่ามีตำหนินู่นจริงๆอ่ะเป็นตำหนิตำหนิก็คือเราอ่าเราให้แบบไปแบบนึงแล้วเขาอ่ะทำออกมาคาดเครื่องจากสเกลที่เราให้ไปแต่เรื่องของการใช้งานไม่มีผลเลยนะครับ ตัวนี้ใส่ท่อ นิ้วครึ่งนะครับผมถ้าลูกค้าอยากได้สองนิ้วก็ สั่งได้ตัวนี้ลูกค้าปิดแล้วนะครับผมที่เห็นอยู่นี่คือปิดแล้วนะครับผมปิดแล้วนะ วันนี้มีอ่าวันนี้ส่งไม่ทันจะเป็นอ่าพรุ่งนี้นะครับผมส่งทั้งหมดอ่า
หก
หกกระบอกมีงานงานตัวใหม่ที่รอ งานโปรโตไทป์นี่สี่ตัวแล้วก็งานมือสองที่ทำสีลายพราง
อีกสอง
อ่ะ อีกสองตัวนะครับผมที่ทำคลิปไปก่อนหน้านั้น
แล้วก็ จริงๆจริงๆทั้งหมดจะมีเจ็ดแต่ว่าไม่ทันกระบอกหนึ่งยังไม่ได้ทำสี
อ่ะ เออเอออีกตัวนึงก็ยังไม่เสร็จ
ใช่
ทั้งหมดเจ็ดเจ็ดกระบอกนะฮะที่จะออกแต่ขออนุญาตรวบส่งพวกนี้อ่ะเดี๋ยวคุยไปยาว <laughs> ตัวนี้สเปคชักเจ็ดสิบสองนะครับผมชักเจ็ดสิบสองปีกสี่สิบห้านะครับผมนะอย่างที่บอกตัวเนี้ยตัวแรกคุยเพลินฮะคุยเพลินแล้วก็ยาวครับโอ้ล่วงล่วง
ระวังนะ
ส่วนตัวนี้ก็เป็นงานกำคอเหมือนกันนะครับผมงานกำคอ
โอ้ไประวัง
โทษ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 งานกำคอขออภัยนะครับพอดีวางหน้าไม้ไม่ไม่ดีตัวนี้งานกำคอส่วนตัวนี้ชักแปดสิบนะครับผมตัวนี้ลูกค้าก็ปิดแล้วนะครับผมปีกสี่สิบห้ายางเสริมเหมือนกันนะครับผมตัวนี้ไม่ได้ test ให้ดูนะครับผมเพราะว่าผมบอกเลยว่าไม่จำเป็นต้อง test ครับตัวเนี้ยเพราะว่าสเปคที่เราสั่งไปเนี่ยแข็งแรงใช้งานได้จริงแน่นอนครับผมแต่ว่าจะมีตัวนึงที่ผมจะเอาไปออกคลิปนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวคอยคอยดูคอยดูเอาออกหมายจริงเลย
แต่ว่า แต่ก่อนส่งเราก็จะ test ระบบให้เหมือนเดิมเนาะ
test test test
test ระบบ test
แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ลงคลิปเฉยๆตัวนี้ก็ปิดแล้วนะครับผมตัวนี้ลายเข้มตัวนี้จะเป็นมือสอดนะครับผมเดี๋ยวให้ดูก่อน
ใช่ อันนี้ลายไม้สวย
เดี๋ยวให้ดูก่อนแล้วก็จะบอกราคาท้ายคลิปนะไม่ต้องรีบถามนะครับผมตัวนี้จะเป็นชักเจ็ดสิบห้าครับผมชักเจ็ดสิบห้าตัวนี้อ่ามือสอดจะทิ้งปลายยาวหน่อยตัวนี้ทิ้งปลายสี่สิบนะครับปีกสี่สิบห้ายางเสริมเหมือนกันนะครับผมท่อเหน็บนิ้วครึ่งลายเซฟนกนี่
อันนี้
เดี๋ยวเลือก
อันนี้ได้ทั้งซ้ายขวาไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ตัวนี้ที่ออกแบบมาทรงนี้ก็คือสามารถจับได้ซ้ายขวาครับ
ทั้งทั้งทั้งทุกตัวเลยเนาะ
ใช่ใช่งานงานก็เลยออกมาเป็นงานแบบกลางๆครับผมสามารถขยับอาจับได้ทั้งซ้ายทั้งขวาสำหรับนะนะบางคนอ่าอาจจะเปลี่ยนมือขายต่อให้เพื่อนให้อะไรอย่างเงี้ยเผื่อไปเจอเพื่อนถนัดซ้ายถนัดขวาขายได้หมดฮะท้ายที่สุดแล้วปืนที่อ่าหน้าไม้ที่ใช้งานได้ครอบคลุมนะครับผมก็จะขายได้ออกง่ายอย่างเงี้ยฮะถ้าไปฟิกว่าจับได้แค่ข้างไหนข้างหนึ่งมันเวลาที่เราจะเปลี่ยนมือหรือว่าจะขายออกเดี๋ยวมันจะลำบากนะครับผมอ่ะตัวนี้ตัวนี้แหละผมจะเอาไปทำคลิปออกออกหมายตัวมือสอดแต่จริงๆลูกค้าท้าบทามแล้วนะครับผมผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตทำคลิปสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนนะฮะผมไม่มีหน้าไม้แล้วตอนนี้ <laughs> ขายขายออกไปหมดแล้ว
ลูกค้าทาบทามทุกวัน
ทำ ทำคลิปตัวไหนลูกค้าก็ขอปิดกลางอากาศเลยเผลอๆตัวเนี้ยยังไม่ได้ทำคลิปเดี๋ยวก็มีคนส่งข้อความมาขอปิดนะครับตัวนี้ก็ชักเจ็ดสิบห้านะครับแต่ว่าทิ้งปลายสี่สิบเซนช่วงนี้ผมชอบทิ้งปลายยาวๆนะผมบอกเลยว่ายิงน้ำลึกๆเนี่ยผมไปเห็นตอนผมทำภาพช้ายิงอ่าคลิปปลาทับทิมนะครับ อี พี แรกนะตอนผมทำภาพช้าผมเห็นเลยว่าเวลาที่ส่งลงน้ำลึกๆมีผลครับแต่ถ้าน้ำไม่ตื้นเอ้ยน้ำไม่ลึกอย่างเงี้ยปลายไม่ยาวเนี่ยไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเจออ่าหมายที่น้ำลึกๆอ่ะรู้เรื่องครับผมเพราะว่าเวลาที่ผมตัดต่อเงี้ยผมจะเห็นภาพช้าเวลาลูกมันลงน้ำอะไรเงี้ยค่อนข้างค่อนข้างจะได้เปรียบสำหรับปลายยาวส่วนอ่าส่วนข้อเสียก็มีคือความยาวเกะกะอะไรแล้วแต่คนนะครับ อ่าส่วนข้อดีก็นั่นแหละฮะ ตามที่เราเห็นในคลิป อ่ะเดี๋ยวยังไงขอลาไปก่อนนะครับผมส่วนอ่ะลืมบอกราคาสิเออจะบอกราคาไม่บอก ตัวนี้ราคาเท่าไหร่แอด
สี่พันห้าไม่รวมส่งค่ะ
สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ อยากได้ถูกกว่านี้ก็โทรมาจีบแอดเอานะครับผมแล้วก็ต่อรองเอา <laughs> เดี๋ยวแอดผมก็ใจอ่อนลดให้นะครับผมราคา สี่พันห้าร้อย นะครับ อนาคตอาจจะถูกกว่านี้ก็ได้ ไม่มีแพงกว่านี้หรอกครับผม
ไม่มีแพงกว่านี้ค่ะ
ผมไม่ทำให้ราคาแพงกว่านี้มีแต่จะทำถูกกว่านี้
จะจะพยายามหาต้นทุนให้มันถูกลงแล้วก็ให้ราคาจับต้องได้เนาะแล้วก็
ใช่ ใช่ใช่
อ่ายังคงคุณภาพให้เหมือนเดิม
ครับ
เราจะยังคงคุณภาพให้ เน้นเรื่องการใช้งานความปลอดภัยเหมือนเดิม
ใช่ครับ เรื่องของ
แล้วก็ยังมีลูกค้าที่สั่งงานที่เป็นรางไม้ทองเหลือง อันนี้ก็ตามคิวนะคะ เพราะว่าตอนนี้คิวเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะ
อ่าอ่า ชอบแบบไหนก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้ครับ
ใช่
เดี๋ยวผมก็จะดีลกับช่างให้
คุยกันได้
ช่างที่เป็นเพื่อนกันเยอะครับ ในประเทศนี้
ใช่
ที่เขาอยากให้ขายงานให้มีเยอะแยะ จะสั่งให้ครับผม ก็ส่วนกำไรก็มีบวกบ้างนิดหน่อยนะครับ ผมต้องเข้าใจเรื่องของการค้าขายแล้วก็อ่าช่างเขาก็ต้องอยู่ได้ คนขายก็ต้องอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม คนซื้อก็มีกำลังซื้อได้อะไรเงี้ยดีลกันครับให้จบ
ใช่
<laughs> โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับผม ขออนุญาตรีวิวแบบสั้นๆ แค่นี้ครับผม แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้า
อันนี้
สวัสดีครับ
ขนาดสั้นๆนะนี่
สั้นๆนะ
สั้นๆยังเกือบเจ็ดนาทีแล้วปะ
กี่นาทีนะ สวยชุดนี้สวย
แล้วจะกดเล่นไหนอ่ะ
ต้อมฟิชออนกับหัวกับหาง
Limited Edition
limited เดี๋ยวเราต่อไปทำตัวหนังสือสองด้าน
อันนั้นก็จะไม่
แล้วก็
Limited ไง อันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ท็อปหน่อย
มียี่สิบสองตัวแต่เก็บไว้สองตัว
เอาเก็บไว้สอง
ใช่เก็บไว้สองตัว เก็บไว้เป็น limited
ใช่ใช่
เพราะว่าอีกสองตัวตัวหนังสือมันจะไม่ไปละไปไปเดี๋ยวเตรียมตัว
แพ็คของ
แพ็ค ของส่งลูกค้าพวกนี้
ป้าตัวเล่นไหนที่นัดกด
เออเนี่ยถ่ายลายนี้ก็สวย โอเค